เจดอน ซานโช่ของดีจากแมนยูสู่สิงโตน้ำเงินคราม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการขุดกระแส และวันนี้อยู่กับผมต้น วี อาร์ ครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ PremierLeague อังกฤษหลังจากที่พักเบรกไป สอง สัปดาห์ให้การแข่งขันในช่วงโปรแกรม FIFA Day นะครับ ก็หลังจากที่กลับมาทำการแข่งขันกันได้นั้นครับผมเชลซีก็ได้บุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้า สาม แต้มสำคัญเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยในเกมนี้นะครับหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่โชว์ฟอร์มได้ดีของเชลซีก็คือเจดอน ซานโชครับปีกป้ายแดงที่เพิ่งย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังลงมาเป็นตัวสำรองก่อนที่จะทำแอสซิสต์ให้คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูซัดประตูชัยให้กับเชลซีในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบหก และเฉือนเอาชนะบอร์นมัธไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งซานโชนั้นนะครับย้ายสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านปอนด์ครับ แม้ซานโชเองจะเพิ่งได้เล่นแค่นัดเดียวกับเชลซีครับ แต่ฟอร์มของซานโชวันนี้ต้องบอกว่าเจิดจรัสจริงๆครับ โดยเฉพาะทักษะการเลี้ยงกินตัวที่ทำเอากองหลังของบอร์นมัธนั้นหัวหมุนกันเลยทีเดียวครับ ไม่มีใครที่จะหยุดเขาอยู่ได้ครับ และยังทำแอสซิสต์สำคัญพาเชลซีชนะบอร์นมัธไปได้ครับ ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่เปิดตัวได้สวยทีเดียวครับกับสิงโตน้ำเงินคราม ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับเจดอนซานโชนั้นเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมากครับจากการที่เราได้เห็นเขาเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาก็แสดงฝีเท้าออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านยูโรครับ แต่ก็เหมือนกับว่าในช่วงที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เขาจะแสดงฝีเท้าออกมาได้ไม่ดีนักเหมือนกับตอนที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของผู้จัดการทีมหรือเปล่าครับที่ไม่สามารถเค้นศักยภาพของเขาให้ออกมาได้ครับ ซึ่งผู้จัดการทีมที่ดีและมีความสามารถนั้นจะต้องมีไหวพริบครับในการที่จะดึงเอาความสามารถของนักเตะออกมาจากตัวนักเตะได้ครับ และเอนโซมาเรสกาก็ถือว่าทำจุดนั้นได้ดีมากครับ ซึ่งจอร์แดนซานโชในเกมที่เชลซีได้เจอกับบอร์นมัธนั้นเขาก็เล่นได้ดีครับ จนถูกให้เลือกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมครับ ขณะที่เขาเนี่ยลงมาเพียงแค่ครึ่งหลังเท่านั้นครับ และคิดดูครับว่าถ้าเขาเนี่ยได้สตาร์ทเป็นตัวจริงลงมาเล่นเต็มเกมครับ ไม่อยากจะนึกเลยครับว่าเขาเนี่ยจะแสดงความสามารถให้เราได้เห็นมากกว่านี้ขนาดไหนครับ ก็นับว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมทีเดียวกับเชลซีครับ ก็ต้องมาติดตามครับว่าหลังจากนี้เจดอนซานโชจะช่วยให้เชลซีครับกลับมามีลุ้นติดท็อปโฟร์ใน PremierLeague ได้หรือเปล่าครับ ก็ลองไปติดตามกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกท่านกด subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันรอติดตามกันได้เลยครับ